หันขี้ถี่โลดผู้ใดขี้ถี่ก็พ่อก็แม่ พ่อแม่ตายก็บ่เฮ็ดบุญหาอีกเด้ผู้ละคน <laughs> ขี้ถี่ ถ้าผู้ใดขี้ถี่ก็เอาโลดคันมันไปรอด มีเรื่องอยู่หั่นล่ะบ่เศร้าหรอกบ่เป็นตาซวยก็ซวยอยู่หั่นล่ะเพราะได้บ่บ่เฮ็ดบุญนำพ่อกับแม่ พาเฮ็ดเด้อเฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานนี้อย่าสิเข้าใจว่าเฮ็ดบุญแจกเขาก็ต้องกางเต็นท์จังซี่กล้วยก็ต้องเครือบักใหญ่ปานนี้ ของก็หน่วยใหญ่ปานนี้มันบ่แม่น เฮ็ดจังไหนบอกบอกเลยว่า เฮ็ดอาหารข้าวหวานมาวัดผู้ใดบ่มีเงินก็ปนแต่ปลาทูนั่น ซื้อสองเข่งมันสิเบิดจักบาท ใส่บักพริกหลายๆปลาแดกเข้มๆ บอกเลยแล้วอาตมาสิสอนทั้งสั้นนี่บ่ให้กางเต็นท์ ข้าวสารหอมพริกกระเทียมปลาแดกปลาแห้งซื้อไปไปวัดอาตมาก็ท่านต่อสู้แห่งได้บุญหลายบอกเลยบ่ให้กางเต็นท์กางเต็นท์นี่ถือเว้าพื้นในหูจักบอก เมื่อยแต่กางเต็นท์พุ่น สักกันสักกันเท่าตาแล้วกับพี่น้องกันแล้วเราก็บอกขี่ที่มันก็ซอกกันแล้วโยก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 เอาเล็กมาบอกข้าเอาเล็กมา โยกใส่เราเราใส่เราเมื่อกี้เราเมื่อยเราได้เดี๋ยว ครูกินเหล้าตั้งแต่มือกางเต็นท์ กางเต็นท์จังสิกินโต๊ะจังสิแหละก็ถือว่าพื้นคือกัน บางทีกูก็ซอยลอยนึงคือกันเราของกูได้น้อยหน่อยบ่ได้บางทีตัวกูได้น้อยบางต้นนั่นได้สามสี่ขวดเฮายังได้ขวดเดียวเดี๋ยวบ่ มันบ่พื้น น้อยซุ่มไม่ยิ่งก็ว่าบางทีกูก็นั่งตั้งเหิงที่มันลาบก็บ่มีข้าวปุ้นก็บ่มีบางทีกูก็ซอยลอยนึงคือกันบ่ได้กูไปซอยบ้านอีหนอมได้หลายกว่านี้เด้อเฮ้ย ลาบเพิ่นก็บ่แซ่บบ่แซ่บเพิ่นจ้างจ้า มันบ่พื้น อาตมาที่สอนบ่อยอีกจังสี่ตัวมันเปลือง ผัวผัวก็ตายปั๊บอาตมาบอกว่าหยุดนะอย่ามาหากินเหล้านะ ไม่แห่นกินของเขาอย่าง ลูกเขาอีกจะคนผัวเขาตาย ซอยละเมื่อกินข้าวว่านพุ่น ซี่นาว่าหลุดได้อาตมาสวดเทื่อเดียวเลย ว่าแต่ตายปั๊บมือแรกนี่สวดกุศลธรรมมานี่เทื่อเดียว เอาไว้จักมือเหรอแล้วแต่หลวงพ่อ พี่น้องมาเบิดแล้วบ่เบิดแล้วก็น้อย เผามืออื่นโลดที่เหรอมันจังบ่เปลือง หลวงพ่อว่าแนวใดเอาแนวนั้นเลย อาตมาบ่ได้ไปจูงศพอีกเด้บ่ได้ไปสวดอีกเด้ พวกไทบ้านพลคนพลหัวเก่งๆแน่พระก็ใต้พะโล ขี้ข้านใต้พะโล จูงให้คนใต้ไปสวรรค์ได้ก็บ่ได้ อาตมาก็ให้เอาแต่พระพุทธเจ้าองค์ใดสอนพระไปจูงไปสวรรค์ จูงก็จูงคนเป็นแต่ตัวที่ไปจูงอยู่คนตาย จูงไปสวรรค์ก็จูงให้คนมีศีลมีธรรมตัวก็เราบ่มีศีลมีธรรม เราเฮ็ดบาปตัวใดเราก็ตายบ่งใดเราก็ไปบ่งหันแล้วแม่นบ่เผาบ่หยังเขาก็บ่ว่าได้ศพนั่น มันบ่ได้เกี่ยวกันดอกพระสวดกุศลธรรมมานี่ก็บ่แม่นว่าสวดให้คนตายไปสวรรค์เด้สวดให้คนเป็นได้ฟังหั่น เจ้าเห็นผีทั้งใดประท้วงแน่สวดก็เด้อแต่ว่าสวดก็ได้บ่สวดกูหลอกเมื่อแล้วมันมีอยู่บ่ บ่ได้เกี่ยวกันดอกก็สวด อาตมาสอนง่ายๆแล้ว ลังเถื่อนั่งทำวัดอยู่ เอาศพลงจากรถหลวงพ่อหลวงพ่อใต้เราใต้เรา เฮ็ดอะไรหลวงพ่อเอาว่างไว้หัน พระหันหน้ากลับ พระเบิดตัวองค์หันมาปั๊บนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโลดแล้วอาตมาพระสวดกุศลธรรมะอกุศลสวดจบแล้วเฮ็ดอะไรหลวงพ่อเอาทานมา หุ่นแบกไปเตาหุ่น เผา เฮ็ดอะไรล่ะมื้ออื่นปนแต่ปะทูที่บ้านคันบ่มีเงิน แล้วเราบ่ยากบ่เห็นผีประท้วงจักเถือ สอนง่ายๆตัวตามความเป็นจริง แต่ว่าส่วนมากนั่นเพิ่นเว้าคือๆเด้บัดพ่อแม่อยู่จังสิเพิ่นละนิ่งกันเบิ่งอ้ายไปเบิ่งอีพ่อแน่มึงก็เบิ่งเอาอย่างมึงได้หน้าหลายกว่ากูตัวอีผากมึง พ่อก็นอน <coughs> บักสักมันมาอยู่บ่ล่ะ <coughs> แล้วบ่มาแล้วบ่ว่างมันคือถิ่มพ่อมันแท้ <coughs> มันนิ่งกันเบิ่ง บัดตายน่ะแต่งพระเขาคือคือเคาะลง พุ่งพุ่งอีพ่อมากินเด้อนี่แซ่บแซ่บ มีแต่แมงวันที่กิน บัดเป็นๆน่ะตึกแหมากก็เสียงไปถึงหัวผุด เอาหมวกใส่อีกได้บ่ละปลาบ่ได้ตัวใดแต่ตัวใดเดี๋ยวเราบอกอะไรล่ะ บัดพระคนใหญ่มัดไว้หน้าผากผุด จะมามันบ่จาก มันบ่ยากจะว่าอาตมาสิสอนบัดสุดกล้วยเห็นง่ายๆสังฆทานบาด ผู้ใดพ่อแม่ตายก็เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดมาวัดเลย ผลไม้เก้าอย่างอาตมาสิบอกคันบ่มีก็ซื้อกล้วยในหน่วยหนึ่ง บักทันหน่วยหนึ่ง บักขามหน่วยหนึ่งให้มันพอเก่า คันขี้ที่แล้วก็ดี